มาพบกันในช่วงที่สองครับ ช่วงของ อ่าวิดีโอที่สองในการขายบอทนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการคนที่จะเช่าบอทนะ ขออภัยด้วยนะครับในเสียงรถเสียงรานะครับเพราะผมอยู่ใกล้ถนนนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้ แอดมินดอกไม้ไฟที่ให้ รับเช่าคลิกหรือรับบุคคลที่จะเช่าคลิกหรือรับบุคคลที่จะเอาคลิกไปป้องกันกลุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะสอนเรื่องการ เพิ่มแอดนะครับที่ว่ามีคนมาเช่าบอทคลิก ป้องกันกลุ่มไลน์นะครับ หลักๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเช็คว่าระบบ อันเนี้ยคือมันทำงานหรือเปล่านะครับอันนี้คือเป็นตัวหลักคือแอดมินดอกไม้ไฟเนี่ยคือสั่งนะครับสั่งว่า เช็คระบบป้องกันกลุ่มเนี่ย มันทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเช็คดูให้ครับ อ่าทำงานปกตินะครับอันนี้คือระบบทำงานปกตินะครับ นะครับ นะครับ ระบบทำงานปกตินะครับ เช็คบั๊กนะครับ ก็ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าว่ามันระบบมันมีปัญหาเช่นระบบบั๊กคือมีคน ไปนำคลิกไปเตะนำคลิกไปอะไรประมาณนี้ครับมันจะอาจจะบั๊กแล้วก็อาจเซิร์ฟจะหลุดได้แต่เซิร์ฟหลุดเนี่ยคือผมมีวิธีการอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่าผมมีเซิร์ฟอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คือระบบ นะครับมันทำงานปกตินะครับ นะครับ ทำงานปกตินะครับ นะครับ อ่ะอันนี้คือผมจะสอนในการ ใช้ระบบ คือคนมาเช่านะครับ คนมาเช่า เดี๋ยวผมจะเพิ่ม นะครับ เพิ่ม นะครับ นะครับ เพิ่ม นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ นะครับ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มแอดมินรองนะครับแอดมินรองดอกไม้ไฟเนี่ยนะครับ เป็น แอดรองสามารถสั่งอะไรได้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่ามันจะขึ้นมาแล้วนะครับผมนะครับขึ้นมาเป็นเพิ่มผู้ดูแลระบบแล้วนะครับคือแอดมินดอกไม้รองแอดรองแอดมินเนี่ยนะครับเป็นอ่าสามารถสั่งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดไปที่ภาพในการสั่งของคลิกอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้คือแอดแอดมินรองนะครับแอดมินรองนะครับ แอดมินรองแล้วเข้าไปที่เช็คบอทของผมอันนี้นะครับ แล้วก็ลองสั่งนะครับ Copy ก็ได้นะครับ Copy แล้วลองสั่งดูว่าจะขึ้นไหมครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบคือมันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ เช็คบั๊กนะครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ นะครับ เช็คความเร็วของระบบคลิกนะครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งคลิกออกจากกลุ่มนะครับลองสั่งคลิกออกจากกลุ่มนะครับ พิมพ์คำว่าไปนะครับแล้วลองสั่งดูนะครับ ระบบคลิกมันก็จะออกอัตโนมัตินะครับ นะครับ แล้วผมลองสั่งคำว่าคลิกมานะครับลองคลิกมานะครับคลิกก็จะมาอัตโนมัติของมันนะครับ นี่ครับการเล่นของระบบอ่าคลิกง่ายๆนะครับแต่มันไม่ค่อยได้ยุ่งยากแต่ว่าคนไม่เป็นอาจจะสอนแป๊บนึงเดี๋ยวก็เป็นนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้คือ คือ คือการเช่าคลิกนะครับการเช่าคลิก นะครับ ต่อไปผมจะลบอ่าคนที่เช่าคลิกออกนะครับ อ่า นะครับ อ่าลบผู้ดูแลระบบออกแล้วนะครับอ่า ทีนี้ผมจะลองสั่งดูนะครับ ความเร็วของระบบบอทนะครับ เอส เอส พี นะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าโดนถูกกดไปแล้วนะครับ มันถูกกดออกไปแล้วนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือการเล่นระบบคลิกง่ายๆนะครับ นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่อาจจะมีรถลา แล่นผ่านนะครับ เพราะผมอยู่ข้าง ถนนใหญ่ไปดีนะครับ นะครับ สั่งคลิกเข้าออกนะครับ เช็คความเร็วของของระบบพวกนี้นะครับ การเล่นระบบพวกนี้มันก็เล่นง่ายๆนะครับ นะครับ <coughs> นะครับ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในโปรแกรมของระบบอ่าอ่า รถมะนาวดูนะครับหรือว่าแอปส้มนั่นเองครับ เป็นแอปพลิเคชันในการ เล่นระบบ อ่า clicker ที่เป็นระบบอ่าโปรแกรมขึ้นมานะครับ ผมให้ทีมงานของ ในส่วนของทีมงานของผมนะครับ เป็นคนสร้างให้แล้วก็ลงระบบพวกนี้ให้มานะครับ ตัวเองผมก็มันไม่มีเวลาจะทำนะครับ แล้วก็มันอ่า อีกหลายอย่างก็คือ ระบบพวกนี้ต้องมีคนดูแลนะครับ อาจจะบั๊กหรือจะเสียก็ ต้องแจ้งให้ทีมงานของของผมเนี่ยรู้นะครับ คือมันเป็นทีมงานเฉพาะเลยนะครับ แต่ผมไม่เปิดเผยให้เป็นทีมงานของใครนะครับ นะครับ ตอนนี้คือระบบข้อมูลมันจะอยู่ในแอปส้มนะครับ ถ้าคนเรียนรู้โปรแกรมอันนี้ขึ้นมา หรือคนที่เป็นโปรแกรมอันนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องบอกผมนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ หรือไปสอนคนที่ไม่เป็นต่อนะครับ หรือว่าคนที่ไม่เป็นอยากรู้ข้อมูลอันนี้คืออะไร อันนี้คือแอปส้มที่เป็น ระบบ เซิร์ฟของต่างประเทศที่ใช้ระบบอันนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะลองสั่งดูนะครับ ว่าระบบพวกนี้มันจะวิ่งหรือเปล่านะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่า S S P นะครับ นะครับ ระบบมันจะวิ่งของมันทันทีเลยนะครับ นะครับ ระบบจะวิ่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ คือระบบพวกนี้มันจะทำงานนะครับ ถ้ามันไม่ทำงาน มันเซิร์ฟมันก็จะหลุดนะครับ คือเซิร์ฟรายเดือนหลุด หรือว่าระบบคลิกไปเตะกับคนอื่น เกินเกินเหตุทำให้เซิร์ฟหลุดนะครับ ทำให้เซิร์ฟหลุดต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะมีคนที่มาแข่งขันมาเตะคลิกกันอะไรกัน ก็ทำให้เซิร์ฟหลุดได้นะครับ แล้วก็ต้องมาแก้เซิร์ฟนะครับ นะครับ อ่า ระบบก็ขึ้นอัตโนมัตินะครับ ผมจะลองเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ เอส เอส พี นะครับ อ่า ระบบก็ขึ้นมาของมันนะครับ ย้ำนะครับว่าระบบพวกนี้คือผมทำเป็นทีมงานนะครับ ผมไม่ได้ทำคนเดียว เพราะว่าผมทำคนเดียวเนี่ยผม อีกยานเลยนะครับ ทำคนเดียวอีกนานเลย ทำเป็นทีมงานนะครับ ทำเป็นทีมงานก็อาจจะเป็นรูปแบบของทีมงาน แต่ผมไม่เปิดเผยให้ใครนะครับ เพราะคนจะเรียนรู้บอทคือทำคนเดียวก็ทำได้นะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นปัญหานะครับ ของของผมเนี่ยคือเป็นทีมงาน อีกคนนึง อ่า แก้ไขไฟล์ อีกคนนึง อ่า อาจจะ ดูแลเรื่องไฟล์ การเช็คไฟล์นะครับ อีกคนนึง อ่า เอาไฟล์มาปรับแต่ง ทำข้อมูลให้มันง่ายขึ้น หรือแก้ไขไฟล์ หรือเพิ่มไฟล์เข้าไปนะครับ นะครับ ก็คือว่าผมทำเป็นทีมงานจะแจ้งอะไรผมก็แจ้งให้น้องดูแลนะครับ ผมว่าทำไมทำไมระบบโปรแกรมนี้มันไม่ขึ้น อ่า ผมก็แจ้งในทีมงานของผมนะครับ นะครับ <coughs> นะครับ ถ้าคนทำคลิกทำระบบป้องกันกลุ่มทำเซลล์บอทเป็นเก่งนะครับ อ่า เขาก็ทำคนเดียวได้ ได้กำไรคนเดียวนะครับ แต่ผมทำเป็นทีมงาน ผมได้พวกนี้มา ผมก็ต้องแจกจ่ายให้ในทีมงานนะครับ ผมก็ต้องโยนให้เอาเงินให้น้องบ้าง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ นะครับ อันนี้คือรูปแบบของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมของมันนะครับ แอปส้มนะครับ อ่าผมลองสั่งอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะจบรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรอีกเยอะที่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวผมรออ่า อ่าทำ อีกอันนึงคือเป็นเซลล์บอทบินนะครับของอินโดนะครับ จะลองจะลองทำอีกไฟล์หนึ่งเพราะตอนนี้น้องๆที่ทำไฟล์มันก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาต้องทำงาน ผมก็ต้องทำงานเหมือนกัน ผมก็ต้องมาดูแลลูกค้านะครับ อาจจะมีลูกค้าน้อย ลูกค้ามากก็ ก็ต้องช่วยกันนะครับ แล้วคนที่ อยากจะมาเช่าคลิกตรงนี้จริงๆ ก็เชิญเลยครับ เดือนแรกหกร้อยเดือนที่สองนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ จำกัดนะครับ รับจำกัดได้ประมาณเกือบสิบคนนะครับสิบคนถึงยี่สิบคนนะครับ ถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวผมจะลองถามในทีมงานดูนะครับว่า จะสร้างอะไรให้มัน ให้มันแบบ ให้มันอ่าระบบไฟล์นี้มันเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้น อ่าต่อไปผมอาจจะมีไฟล์เตะคลิกบอทสิบตัวนะครับ มีไฟล์ เจ เอส ของอินโดนีเซียนะครับ เป็นระบบเตะ อ่านะครับ ขอตอนนี้คือต้องหาเงินหมุนมาใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วใครเช่าก็คือผมก็ปล่อยให้เช่า ถ้าใครไม่เช่าผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เล่นต่อไปอย่างนี้นะครับ ฝากไว้ในเพจของ YouTube หรือคนที่เล่น หรือคนที่เล่นระบบพวกนี้ไม่เป็นแต่อยากจะเล่น อยากจะลองเล่นดูนะครับ หรือคนที่เล่นเป็นอยากจะหาคนที่พอไว้ใจได้ ลองมาเช่าผมได้เลยนะครับ แอดมินดอกไม้ไฟนะครับ ขอบมาก ขอบพระคุณมากครับนะครับคำพูดคำจาไหนที่ไม่สุภาพขอกราบประทานอภัยครับ ไว้นะโอกาสต่อจากนี้ไปด้วยนะครับ ฝากไว้ในเพจ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ